สวัสดีผม Samoaiye แล้ววันนี้ผมมีมุกที่จะมาเล่นให้คุณฟังด้วย ซึ่งมุกนั่นก็คือทำไมตู้เย็นมันถึงขี้เกียจ เพราะตู้เย็นมันแช่อยู่กับที่ยังไงล่ะ ตามชื่อคลิปเลย วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามปัญญาอ่อนของคนดูกันนั่นเอง ที่ผมตั้งไว้เมื่อ 13 วันที่แล้วนั่นเอง ถือว่าไม่นานมาก เพราะว่าถ้าแม่งนานมากคนดูแม่งแห้งตายกันหมดแล้วแน่เลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันผมขอตอบความคิดเห็นปัญญาดีก่อนก็แล้วกัน กลัวว่าสมองผมจะเน่าก่อน 20 เอา ความคิดเห็นปัญญาดีแรก คลิปทำได้เพลินมากเลยถึง cringe ชิบหายกับ fan art ที่ยัดมา และขัดใจที่ไม่เอาเนื้อเรื่องตั้งแต่ตอนอาณาจักรเพียวดังนั้น ขอจี้คอให้ชาวช่องช่องกดดันคุณให้เอาเนื้อเรื่องตอนนั้นมาย้อนอธิบายเพิ่มด่วน ผมขอโทษที่ทำเสียงเหมือนล้อเลียนคุณแต่มันฮาดีอะใช่คลิปนั้นผมเล่าไม่หมดนั่นเองเพราะมันเหลือตอนอาณาจักรเพียววานิลานะมันค่อนข้างที่จะมีหลายเหตุผลที่ผมไม่เอามา แต่เหตุผลหลักๆเลยก็คือตอนนั้นมันใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วนะแล้วผมกลัวว่าผมจะไม่มีคลิปลง ผมก็เลยรีบทำคลิปแล้วก็ลงให้มันเร็วมากที่สุด คุณเห็นในคลิปประวัติเพียววานิลามันไม่ค่อยมีอะไรมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมใช้เวลาทำคลิปนั้น 5 วันเลยนะ ไม่ใช่หรอกผมพากแล้วผมก็ตัดเสียงออกตัดเสียงออกเพราะว่าผมลิ้นพันบ่อยมากเลยนั่นเอง คือในชีวิตจริงผมมาเป็น introvert นะแล้วไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่พอพูดปุ๊บแม่ง ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติอะที่คุณเห็นว่ามันฟังเพลินนะมันผ่านการตัดมาหลายรอบเหลือเกินตัดตัดไปตัดมาเอากูนอนต่อเลยเอ้ยไม่ใช่ และไอ้ตะกี้นี่ที่คุณฟังผมก็ตัดไปเหมือนกันนะ ถ้าใครฟังดีๆอะแต่ผมสัญญาว่าหลังจากนี้ผมจะทำคลิปให้มันดีขึ้น เล่าให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็เล่าให้มันเร็วขึ้นด้วย เพราะมีบางเม้นบอกว่าผมเล่าละเอียดเกินไป และผมลองดูคลิปของผมดีๆนะ ใช่แม่งละเอียดมากแบบมากเกินไปเหมือนเล่าให้คนตาบอดฟังยังไงอย่างนั้นนะและนอกจากนี้ผมว่าผมจะเขียนสคริปต์แล้ว เขียนสคริปต์แบบเรียงไทม์ไลน์ว่าจะเริ่มพูดอะไรก่อนอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ เพราะว่าตอนทำคลิปประวัติอะผมไม่มีสคริปต์เห็นอะไรก็พูดไปหมดอะเห็นแบบนี้แต่ผมชอบรับฟังคนอื่นนะ แต่แค่มันไม่มีใครให้ผมรับฟังเฉยๆและแน่นอนว่าผมชอบคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะ ถ้ามีคนคอมเมนต์แบบนี้เยอะๆก็คงจะดี แต่อย่าเยอะเกินไปละชีวิตคนเรามันต้องมีสีสันมั่งส่วนในพวกคอมเมนต์ด่าที่มันด่าแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอันนั้นพ่อมึงตาย คำถามที่1 1พี่เล่นเกมอะไรมั่งครับอ๋อผมเล่นไม่บอกครับว่าแต่คำถามที่2ผมอยู่ไหนครับ1พี่เคยระเบิดบ้านเพื่อนไหมเคยครับแล้วผมก็จะไประเบิดบ้านคุณต่อด้วยครับ2พี่เป็นลูกครึ่ง femboy กับ sigma ใช่ไหมไม่ครับผมเป็น femboy เฉยๆ3พี่เคยใช้ข้อในการพิมพ์หาอะไรใน Google ไหมไม่เคยครับเคยแต่ใช้หาส่วนข้อที่4กับข้อที่5ผมขออนุญาตตัดออกนะครับคำถามที่3
พี่เวลาพี่ตัดคลิปพี่ใช้ปอดหรือจมูกในการตัดคลิปเหรอคะ
ผมใช้ตีในการตัดคลิปครับ2
พี่เป็นหินเหรอคะ ใช่ครับผมเป็นหิน แต่แค่พิเศษหน่อยก็คือผมเป็นหินภูเขาไฟครับ
3
พี่เป็นคนอายุ 80 ใช่ไหมคะ
โอ้ยผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอกครับ
สี่พี่เป็นเกย์ใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมได้หมดครับแล้วกูจะทำเสียงคนแก่ต่อทำไมวะเนี่ย ส่วนข้อที่เหลือผมขอตัดออกนะครับ ตัดออกตัดออกคำถามที่ 3 พี่ซิกมาไหมครับ ไม่ครับ พี่เล่นเกมคุกกี้รันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อ1 วิที่แล้วครับคำถามที่ 5 พี่บินได้ตอนอายุกี่ขวบ 6 ขวบครับ 2 พี่เคยเตะปลาวาฬไหม ผมจะเตะคุณก่อนครับ 3 พี่เคยกินเนื้อมังกรไหม เคยครับมังกรชื่อว่าโคโมด้วย ข้อ 4 ตัดไปข้อ 5 ต่อ พี่เคยขี่ไดโนเสาร์ไปซื้อของไหม ผมขอขี่คุณก่อนดีกว่า ส่วนข้อที่เหลือตัดไปครับ โอ้โห นี่ยาวเกินนะครับ ผมไม่ตอบเนื่องจากคุณไม่กดติดตามผมด้วยครับทำอย่างนี้ได้ไงทำไมไม่กดติดตาม ไปกดไป คำถามที่ 7 พี่เป็นเกย์เหรอ พี่ชอบเกย์ไหม ผมก็บอกอยู่ว่าผมได้หมดไง ผมบอกแล้วว่าผมได้หมดทำไมไม่ฟังกันบ้างเลย3กับ4ไม่ตอบนะครับเพราะผมลงไปแล้วคำถามที่ 8 Shadow Milk กับวานิลาเป็นเกย์เหรอครับ ใช่แล้วครับมันเป็นเกย์แต่คนถามไม่แน่ ต่อไปคำถามที่ 9 นะครับ 1 พี่เป็นเกย์ตอนอายุกี่ขวบผมไม่ตอบครับ พี่เคยเป็นเกย์ไหมครับ ผมไม่ตอบครับเพราะผมตอบไปแล้ว แล้วพี่เคยเกย์ใครไหมครับ ผมจะเกย์คุณนี่แหละครับคำถามที่ 10 ครับ ระหว่างมูฮ่าฮ่ากับมูฮ่าฮ่าชอบไหนมากกว่ากัน ผมชอบคุณมากกว่าครับ คลิปนี้ผมเอามาแค่ 10คำถามเพราะว่าคำถามมันค่อนข้างน้อยเลยนะ ไม่แน่คลิปหน้าผมอาจจะทำ20คำถามไม่ก็ 30 เลยก็ได้ ถ้ามันมีคนถามในคลิปนี้นะ และแน่นอนว่าผมคัดแค่คำถามปัญญาอ่อนในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าถามคำถามปัญญาเดียวก็เอาไว้ถามใน Q&A เอานะครับ